สาวๆค่ะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะมาแล้วค่ะนี่เลยนะคะกับ เลกกิ้ง Topslim ค่ะ ที่เขาอยู่มา 6 ปีแบบยาวๆเลยตอนนี้นะ ดาราใส่เยอะมากจริงๆ ยังไม่พอแล้วคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยที่ซื้อไปแล้วเอาไปใส่ส่งผลลัพธ์ที่ดีกลับมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีปัญหาอยู่นะคะเกี่ยวกับช่วงล่างไม่ perfect ความใหญ่ความหย่อนคล้อยความหนาเนี่ยต้องซื้อเลยเพราะ Topslim เนี่ยเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น เวลาคุณสวมใส่เข้าไปนะคะหนึ่งเลย จะไม่รู้สึกแบบอึดอัดเลยนะคะแล้วคุณจะได้รับความรู้สึกเหมือนมีคนมานวด นวด นวดตลอดเวลานี่ไงคะมันถึงช่วยลดหน้าท้องได้ ช่วยลดต้นขาได้ทำให้ผิวแบบเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มหายได้ รับรองประทับใจแน่นอนไม่งั้นเนี่ยไม่อยู่ถึง 6 ปีแน่นอนค่ะ
ใส่ง่ายใส่สบายค่ะอาการปวดขาเส้นเลือดขอดลดลง
โอ้ ค่ะ
ขาเล็กลง
สาวสวยวัยรุ่นแบบนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับต้นขาด้วยเหรอคะ
มีค่ะก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ตัวเล็กค่ะแล้วว่ามีหน้าท้องแล้วก็ช่วงต้นขาสะโพกจะค่อนข้างใหญ่ค่ะหลังจากใส่เลกกิ้งเนี่ยก็คือต้นขาลดไปประมาณ
อืม
2-5 เซนเลยใช่ค่ะแล้วก็โดยส่วนตัวก็คือเอาไปใส่ออกกำลังกายใส่ตีแบดเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเซลลูไลท์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจางลงไปเยอะเลย
โอ้ อือหือ
โดยปกติเป็นคนตัวเล็กอะค่ะ แต่ว่าขาใหญ่แล้วก็ขาเบียดกัน ซื้อมาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อค่ะ ใส่ยากใส่อึดอัดค่ะ กว่าจะใส่ได้แต่ละทีคือเหงื่อแตกแบบพักๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยเจอ Topslim ก็เลยตอนแรกลองสั่งมาใส่ก่อนหนึ่งตัว
ค่ะ
พอใส่หนึ่งตัวอุ๊ยใส่ครั้งแรกรู้สึกดีเลยค่ะ กระชับแล้วก็ใส่แล้วขาไม่เบียด
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยมีรอบที่2 3 4 5เลยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะใส่อยู่บ้าน ใส่ออกไปข้างนอก หรือใส่แบบกิจกรรมกีฬาที่ต้องผาดโผนได้ทุกกิจกรรมจริงๆค่ะ เพราะว่านวัตกรรมของเขานะคะ เป็นการถักทอแบบสปริงนาโน ยืดหยุ่นได้ดีค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีครีมนั่นเองค่ะ เลกกิ้ง Topslim 2 กล่องนะคะ แถมฟรีทันที กางเกงในระบายอากาศนะคะ 4 ตัวด้วยกันนะคะ ได้ถึง 6 ชิ้นเพียงแค่ 1,250 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ